เกิดมาไม่รวยเหมือนคนอื่นเขา มันลำบากแบบนี้เองสินะ วาเอ้ย
จ้าเอ๋
มานั่งเศร้าอะไรตรงนี้วะ
นั่นสิอกหักเหรอจ๊ะ
เป็นอะไรวะ มีปัญหาอะไรบอกพวกฉันได้นะ
ใช่ใช่บอกมาเถอะพวกเราเป็นเพื่อนกันนะ
คือว่าเทอมนี้ฉันหาเงินมาจ่ายค่าเทอมไม่ทันน่ะ ฉันต้องโดนถอนรายวิชาแน่เลยพวกแก ถ้าพวกแกเรียนจบก่อน ฉันก็ดีใจด้วยนะ เด็กบ้านนอกอย่างฉันคงมีวาสนาเรียนได้แค่นี้แหละ
ไม่เอาสิวา พวกฉันจะทิ้งแกได้ยังไง ต้องจบพร้อมกันสิเนาะไอ้
ใช่ เรื่องค่าเทอมอะเธอไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ เดี๋ยวพวกเราช่วยหาเอง
จริงเหรอ พวกแกจะช่วยฉันจริงๆเหรอ
จริงสิ
ขอบใจมากนะที่ไม่ทิ้งกัน ฉันสัญญาว่าพวกแกจะเป็นเพื่อนรักของฉันตลอดไป
ฉันสัญญา
ฉันสัญญา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พวกเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
ฉันขอแสดงความยินดีด้วยนะลูกหมู ต่อไปนี้เธอจะได้เลื่อนขั้นจากพนักงานธรรมดา มาเป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชีแล้วนะ
จริงเหรอคะผู้จัดการ ขอบคุณนะคะที่เมตตาหนู
เมตตรงเมตตาอะไรกันล่ะ ฉันดูที่ความสามารถล้วนๆ เธอเป็นคนเก่ง ขยัน และมีประสิทธิภาพในการทำงาน เธอสมควรได้รับตำแหน่งนี้แล้ว ใช่ไหมไอซ์
วา
ใช่ครับ ผมและอิจฉาลูกหมูจริงๆ อยากเก่งให้ได้แบบนี้บ้าง
พอพอเลยไอ้ แกก็ชมฉันเกินไป ไอ้ผู้จัดการบ้าง
เอาล่ะ เอาล่ะ ฉันไปก่อนนะ ดีใจกันต่อได้เลยสาวๆ แม่บ้าน
ค่ะผู้จัดการ
เดี๋ยวทำความสะอาดบนนี้เสร็จ แล้วตามฉันไปทำความสะอาดรถของบริษัทต่อด้วยนะ
ได้ค่ะผู้จัดการ ดีใจด้วยอีกครั้งนะลูกหมู
อืม
มามา มากอดให้กำลังใจลูกหมูกัน เก่งที่สุดเลยเพื่อนฉัน
ทั้งทั้งที่ ฉันก็ทำดีมาตลอด แบบนี้มันไม่ยุติธรรม ฉันเกลียดแกยายลูกหมู
เสียงใครอ่ะ มีใครเป็นอะไรหรือเปล่า นี่ใครอยู่ในห้องน้ำ
ผู้จัดการ วายเองค่ะผู้จัดการ
เอ้าวาเป็นอะไรอ่ะกรีดซะดังเลย
พอดีหนูเจอแมลงสาบนะคะ เลยตกใจนิดหน่อย
เอาเหรอ แบบนี้ต้องให้แม่บ้านมาทำความสะอาดซ้ำซะละ
ค่ะ เอ่อ ว่าแต่ผู้จัดการถืออะไรมาหรอคะเนี่ย
เอกสารโปรเจกต์พิเศษน่ะ ฉันจะเอามาให้ลูกหมู
โห ต้องเอามาให้เองเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ เอกสารนี้สำคัญมาก ว่าแต่โต๊ะลูกหมูอยู่ตรงไหนนะ
โต๊ะนี้ค่ะ
โอเคจ้ะ ฝากบอกลูกหมูด้วยนะ เดี๋ยวฉันไปตามแม่บ้านมาทำความสะอาดก่อน
ได้ค่ะผู้จัดการ งั้นเดี๋ยวว่าไปพักก่อนนะคะ
จ้า ตามสบาย
<laughs> ยายลูกหมู อยากเป็นหงส์นักใช่ไหม ได้ เดี๋ยวแกจะได้เป็นหงส์ปีกหัก
เกินไปมาก เธอทำกับฉันเกินไปมากลูกหมู เธอมาฉีกเอกสารของฉันทำไม
เออเปล่านะคะ หนูไม่ได้ทำนะคะผู้จัดการ
โกหก หลักฐานเต็มตาขนาดนี้ ถ้าเธอไม่ได้ฉีกกระดาษมันจะขาดเองหรือไง
หนู หนู หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ดี ก็ไม่ต้องรู้ต่อไป เห็นฉันใจดีด้วยหน่อย คิดว่าจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ รู้จักฉันน้อยไป ฉันขอปลดตำแหน่งคืน
ผู้จัดการใจเย็นก่อนนะครับ ผมว่ามันแปลกๆที่ลูกหมูจะมาฉีกเอกสารแบบนี้
ก็ใช่ไง ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไปเพื่ออะไร อวดเบ่งบารมีเหรอ
ว่าเธอยิ้มอะไรอ่ะ ลูกหมูโดนปลดเลยนะ
ทำไมฉันจะยิ้มไม่ได้อะในเมื่อผู้จัดการลงโทษคนผิดได้สาแก่ใจฉันดี
ว่าเธอพูดแบบนี้ได้ยังไง เธอไม่เชื่อฉันเหรอว่าฉันไม่ได้ทำ
ไม่อะไม่เห็นจะมีอะไรน่าเชื่อถือตรงไหนเลย ผู้จัดการคะทำถูกแล้วค่ะ ที่ลงโทษลูกหมู พนักงานคนอื่นจะได้ไม่เอาไปเป็นแบบอย่าง
อืม ก็จริงอย่างที่เธอพูด งั้นต่อไปนี้ ฉันยกตำแหน่งหัวหน้าให้เธอนะ ช่วยอบรมสั่งสอนพวกนิสัยเสียให้ฉันด้วย
ได้เลยค่ะผู้จัดการ ต่อไปนี้พวกเธอต้องทำตามคำสั่งของฉันทุกอย่างเข้าใจไหมคุณลูกน้อง
นี่วาทำไมถึงทำแบบนี้เธอยังมองพวกเราเป็นเพื่อนอยู่หรือเปล่า
นั่นสิ ไหนว่าจะไม่ทิ้งกันไง เธอรู้ว่าฉันไม่ได้ทำ เธอควรช่วยเพื่อนสิ เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานนะ
เพื่อนเหรอ หนูขออนุญาตพูดความในใจนะคะผู้จัดการ ลูกหมูไอ้ฉันจะบอกอะไรให้นะคำว่าเพื่อนมันไม่มีจริงหรอกมันก็แค่คำคำหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นๆฉันอดทนกับเพื่อนอย่างเธอมานานมากพอแล้วเธอไม่เห็นจะมีอะไรดีตรงไหนเลยลูกหมูฉันไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีแต่คนยกย่องเธอสรรเสริญเธอฉันเกลียดเธอยายลูกหมู
พอได้แล้วคุณวาไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอก
หนูขอโทษค่ะผู้จัดการหนูแค่จะสั่งสอนลูกน้องเฉยๆค่ะ
แค่ฉันปลดตำแหน่งก็เป็นการทำโทษลูกหมูมากพอแล้ว
ค่ะเขาก็ไม่สมควรได้ตำแหน่งตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
คนที่ไม่สมควรได้คือคุณมากกว่าค่ะคุณวา
พูดแบบนี้หมายความว่าไงแม่บ้าน
นั่นสิแม่บ้าน
ก็คนที่ฉีกเอกสารของผู้จัดการไม่ใช่คุณลูกหมูไงคะ
คราวนี้ชีวิตแกจบแน่ลูกหมูเพื่อนรัก
มีแมลงสาบได้ยังไงนี่คุณกล้าทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ ทำเป็นโกหกตาใสงูพิษจริงๆ
เออผู้จัดการคะว่าอธิบายได้นะคะ
ไม่ต้องอธิบายฉันผิดเองแหละที่หลงเชื่อคำยุยงของคนนิสัยขี้ฉาแบบเธอจนเกือบต้องเสียพนักงานดีๆอย่างลูกหมูไปฉันไล่เธอออก
ไล่ออกไล่ออกเลยเหรอคะ
ใช่เพราะคนแบบเธอมีไว้ก็อันตรายต่อบริษัทแล้วฉันก็อยากจะเตือนสติเธอไว้ด้วยนะว่าไม่มีใครได้ดีจากการแทงข้างหลังคนอื่นโดยเฉพาะแทงข้างหลังเพื่อตัวเองไปรีบเก็บของออกไปจากบริษัทได้แล้วฉันให้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ผู้จัดการคะผู้จัดการผู้จัดการคะอย่าไล่วาออกเลยนะคะผู้จัดการ เพื่อน ลูกหมูไอ้ช่วยพูดกับผู้จัดการฉันหน่อยเถอะนะนะเพื่อนนะ นะเพื่อนช่วยฉันหน่อยเถอะนะอีกสักครั้งนะเพื่อนนะ
ไม่ว่ะ ฉันจะไม่ช่วยอะไรเธออีก เธอรู้อะไรไหม ไม่มีอะไรน่าเสียใจไปกว่า การถูกเพื่อนที่เรารักหักหลังหรอกนะ
ลุงหมู
ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆ ไปกันเถอะลูกหมู อย่าไปเสียเวลาฟังคนแบบนี้เลย
ไอ้ ลูกหมู ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว งานก็ไม่มีเพื่อนก็ทิ้ง ของตัวเองก็แท้เลยฉัน
โอ๊ย เฮ้ย งานบ้าอะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย ฉันมีแค่สองมือ มันจะไปทำให้ทันเวลาได้ยังไง
เป็นอะไรเหรอครับคุณไอซ์อารมณ์ไม่ดีแต่เช้าเลย
มันไม่ใช่เรื่องของลูกน้อง It's not your business
เออ
อย่ามาถามเยอะ เดี๋ยวก็โดนตบหรอก
ขอโทษครับขอโทษครับ
จะไปไหนก็ไปเลยไป อย่ามาขวางหูขวางตาฉัน เอาไปสิ เดี๋ยวก็ไล่ออกซะดีมั้ง
ครับครับ
อ้าว ท่านประธาน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณไอซ์
ท่านประธานมาหาผมถึงห้องเลย มีอะไรหรือเปล่าครับ
วันนี้ฉันอยากให้เธอไปตรวจเช็คความเรียบร้อยของห้องอาหาร วี ไอ พี หน่อย พอดีเมื่อวานมีฝ่ายการเงินมาใช้สถานที่ของเรากินเลี้ยงน่ะ
ได้เลยครับท่านประธาน เดี๋ยวไอซ์จัดการให้เลยครับ
อืม ฉันฝากด้วยล่ะ
โหพี่หมูทำไมพวกพี่มิวเขาไม่บอกเราเลยล่ะว่าวันนี้บริษัทเขาหยุดพวกเราเลยต้องมาทำงานฟรีเลยเนี่ย
เอานะว่าทำทำไปเถอะอย่าบ่นไปหน่อยเลย จะหยุดหรือไม่หยุด ยังไงเราก็ต้องทำให้มันเสร็จอยู่ดี มันก็มีค่าเท่ากันนั่นแหละ
อ่ะอ่ะหนูไม่บ่นเรื่องงานแล้วก็ได้แต่ว่าตอนนี้หนูหิวแล้วอ่ะอีกสิบนาทีก็จะเที่ยงแล้วด้วยเราไปกินข้าวเติมพลังกันก่อนดีกว่า
โอเค โอเค ไปก็ไป
แจ๋วว่าแต่วันนี้มีอะไรกินอ่ะ
ตำบักหุ่ง
จริงเหรอพี่หมูไปไปไปรีบไปกินกันเถอะ
งานที่ฉันให้ไปจัดการเรียบร้อยดีแล้วใช่ไหม
ผมจัดการให้ตั้งแต่ช่วงสายๆแล้วครับคุณไอซ์ลงไปตรวจงานได้เลยนะครับ
Good job เดี๋ยวที่เหลือฉันไปจัดการต่อเอง
ครับ
งั้นหนูกินเลยนะพี่หมู
เอาสิ
Who are you? นี่พวกแกเป็นใครอ่ะ
เออ พวกเราเป็นคนงานที่มาต่อเติมส่วนข้างหลังโรงแรมนะคะ
Oh my goodness คนงานแล้วพวกแกมาทำอะไรกันตรงนี้ ที่ตรงนี้มันสำหรับแขก วี ไอ พี นะ ไม่ใช่คนงานกระจอกอย่างพวกแก
คือว่าพวกเรา
Shut up. How dare people like you get in this room ฮะ หรือว่าพวกแกแยกไม่ออกกันจริงๆว่าไอ้โต๊ะหรูๆที่นั่งกันอยู่เนี่ยเขาไม่ได้ทำมาสำหรับพวกแก
คุณคะ พวกเราไม่ได้ถือวิสาสะเข้ามาในห้องนี้เองนะคะ
Such a liar อาชีพคนงานต่ำต้อยแบบนี้ไม่สมควรมานั่งเสนอหน้าอยู่ในห้องอาหาร วี ไอ พี เดี๋ยวขี้กากก็ขึ้นกับบ้านหรอก พวกแกรีบใส่หัวไปเดี๋ยวนี้เลยนะ Get out
พวกเราไม่ไปค่ะ พวกเรามีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่ ทำไมพวกเราต้องออกไปด้วยล่ะคะ
ฉันก็พูดอยู่นี่ไงว่าคนระดับล่างอย่างแกไม่มีสิทธิ์ฟังไม่รู้เรื่องหรอ
งั้นฉันว่าคุณก็คงไม่มีสิทธิ์เข้ามาในห้องนี้เหมือนกัน เพราะดูจากคำพูดคำจาของคุณแล้วเนี่ย มันดูต่ำกว่าพวกฉันซะอีกนะคะ
นี่พวกแกกล้าว่าฉันเหรอ แกไม่ยอมออกไปดีๆใช่ไหมได้
นี่คุณจะทำอะไรน่ะ
ถ้าแกอยากกินก็กินในนี้ไปเลยแล้วกัน
หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณไอ
ท่านประธาน ท่านประธานจะห้ามผมทำไมครับคนงานพวกนี้มันเข้ามาที่นี่ไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องไล่มันออกไป กล้าดีไงก็ไม่รู้เข้ามานั่งในห้องอาหาร วี ไอ พี
จะให้พวกเขาออกไปไหนในเมื่อฉันเป็นคนให้พวกเขาเข้ามาในนี้เอง
พอไหม
เอาอีก
พอยัง
พอแล้ว
นี่เลยนะ
ขอแซ่บๆนะพี่หมู
ดูสิเข้มข้นมาก
โห หอมจังตำให้ฉันสักครกสิ
ท่านประธาน
ท่านประธาน
ใช่ฉันเองแล้วพวกเธอจะตำให้ฉันสักครกได้ไหม
เออ ได้ค่ะได้ค่ะ
พี่หมูเขาตำอร่อยมากเลยนะคะ รับรองว่าท่านประธานต้องชอบแน่เลยค่ะ
จ้าขอบใจมากนะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าข้างนอกนี้แดดร้อนมากเลย พวกเธอเข้าไปใช้ห้องอาหารข้างในเถอะฉันอนุญาต
เออ จะดีเหรอคะท่านประธาน ห้องอาหารหรูขนาดนั้น คนงานอย่างพวกเราไม่กล้าเข้าไปใช้หรอกค่ะ
ดีสิ วันนี้เลขาฉันไม่มาพอดี ฉันอยากมีเพื่อนกินข้าวด้วย
ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกเราตามเข้าไปนะคะ
จ้า เร็วๆเข้านะ ฉันหิวแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ไอไม่ทราบจริงๆครับท่านประธาน ไอขอโทษนะครับที่ก่อเรื่อง
ถ้าฉันไม่เข้ามาเห็นกับตา ฉันก็คงไม่เชื่อ ว่าคุณจะทำพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้ ใส่คนอื่น
ก็ไอไม่อยากให้คนงานพวกนี้มาใช้ห้องอาหารของเรานี้ครับ
ทำไมเขาจะใช้ไม่ได้ ในเมื่อเขาก็มีสิทธิ์เหมือนกับพนักงานคนอื่น อ๋อ แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ ไม่มีอาชีพไหน เป็นงานที่ต่ำต้อย จะมีก็เพียงแต่ทัศนคติของคนที่ชอบดูถูกคนอื่นเท่านั้นแหละ ที่ต้อยต่ำ
ท่านประธาน
ฉันจะพักงานคุณสามเดือน เพื่อให้คุณไปปรับปรุงพฤติกรรมของตัวเอง พร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมาก็แล้วกัน
ครับท่านประธาน เออแล้วแบบนี้จะเอาเงินที่ไหนกินเนี่ยไม่น่าเลยฉัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน